สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BabarianGamer ก็ตอนนี้เราอยู่กับกับเกมเอ่อ Home Sweet Home Online นะครับผมก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับเอาชีวิตรอดนะครับผมซึ่งเกมนี้มันคล้ายๆกับถ้าคนที่เคยเล่นเกมพวกเอาชีวิตรอดเช่นถ้าในมือถือก็จะเป็นรู้สึกจะเป็น Identity V หรือว่าจะเป็น Dead by Daylight ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแต่เกมนี้มันจะมีโหมดการเล่นที่ที่แตกต่างไปหรือเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือดูนะครับ มันจะมีโหมดตัดนิวรณ์กับโหมดทรงวิญญาณ ถ้าผมพูดถึงโหมดทรงวิญญาณกับโหมดทรงวิญญาณเนี่ยจะเป็นโหมดที่คล้ายกับเอ่อ Dead by Daylight เลยคือเอาชีวิตรอดครับมันจะมีการปั่นไฟ ถ้าถ้าของ Dead by Daylight จะเป็นปั่นปั่นไฟเนาะแต่ว่าถ้าเป็นของอันนี้มันจะเป็นเหมือนการสวดสวดสะกดวิญญาณ สวดสะกดวิญญาณนะครับ แล้วก็จะมีการสวดอยู่แค่สาม สามจุด พอครบสามจุดปุ๊บเนี่ยก็รอเวลาที่จะออกประตูเขาเรียกอะไรประตูนิวรณ์หรือเราสามารถที่จะฆ่าผีได้ด้วยนะครับผม อันนี้คือข้อแตกต่างจาก Dead by Daylight กับ Identity เนาะส่วนตรงนี้นะครับโหมดตัดนิวรณ์เนี่ยโหมดตัดนิวรณ์เนี่ยจะแบ่งเป็นฝั่งละสี่คน ก็อาจจะเป็นถ้าถ้าพูดถึงฝั่งละสี่คนเนี่ยและในแต่ละฝั่งเนี่ยจะสามารถเป็นผีหรือเป็นฆาตกรได้ฝั่งละหนึ่งคน แล้วก็ไปฆ่าฝั่งตรงข้ามกัน เป็นเหมือนทีมเดธแมทนะครับฆ่าไปเรื่อยๆ ใครชนะ ใครฆ่าได้มากสุดก็ชนะไปครับ แต่ที่ที่มันดีอยู่อย่างคือ ไม่ใช่แค่คนเป็นผีที่ฆ่าคนได้ ผีฆ่าผีก็ได้ หรือแม้แต่คนตีคนด้วยกันเองก็ได้ ก็ช่วยกันช่วยกันทำให้มีสกอร์ในการฆ่าที่มากขึ้น คือเล่นเป็นทีมนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองมาเล่นแบบทรงวิญญาณเนาะแบบแบบเอาชีวิตรอดนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไง ก็ห้องเนี่ยอาจจะรอนานนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเกมนี้คนค่อนข้างเล่นเยอะเล่นเยอะเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆเลยที่บอกว่าเล่นเยอะเนี่ย แต่ส่วนใหญ่คนไทยผมไม่รู้ว่าเยอะไหม แต่คนจีนคนอะไรเนี่ยเยอะมากที่มาเล่นเกมนี้ แล้วก็ การรอห้องนานเนี่ย บางทีคนเขาเขาไปเล่นอ่าเขาเรียกอะไร ไปเล่นโหมดสี่ต่อสี่เยอะ ก็เลยเล่นโหมดนี้น้อย แต่ผมจะบอกว่าเวลาการค้นหาอยู่ประมาณนาทีกว่านี่ถือว่าเร็วนะครับ ไม่ช้านะ ไม่ช้าเลย ก็เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันในเกมดีกว่าครับ
A few moments later.
เอาละครับ เราก็กลับเข้ามาในห้องที่เตรียมพร้อมนะครับ ก็จะมีผู้เล่นสี่คนนะครับผม แล้วก็จะมีฆาตกรหนึ่งตัวอยู่ทางขวาเนาะ เรากดเตรียมพร้อมไปเลยดีกว่า โอ้ยดูเขาแต่งชุดดีเหมือนพวก Power Ranger เลยอะ สีชมพูกับสีเขียว <laughs> สำหรับเกมนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่ามันมันลุ้นระทึกอะมัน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 เพราะว่ามันน่ากลัวกว่า Dead by Daylight ตรงที่ว่าซาวมันระทึกมาก แล้วก็มันแบบนึกถึงบรรยากาศหนังผีไทยอะเออประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลย นี้เหมือนเขาเลือกด่านเนาะอ่าเนี่ยภารกิจของของเราที่เล่นเป็นเซอร์นะครับ ก็จะเป็นหาของทำพิธีทำสามพิธีออกจากนิวรณ์หรือกำจัดกำจัดอ่าผีหรือผู้คุมนะครับ สุสานรถโอ้โห ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปหาเปิดกล่องก่อนนะครับ เปิดกล่องทำไมเปิดกล่องเพื่อหาของ หาของหาของ ไม่มีอะไรเลย ถ้ากด control มันจะย่องนะครับ แต่ถ้ากดเอ่อ spacebar มันจะวิ่งเร็ว อันนี้จะเป็นกล่องที่มีสายสิญจน์เนี่ยคือกล่องที่ไว้สำหรับเอา item ประกอบพิธีนะครับ ก็จะมี skill check ให้กดนะอ่าอันนี้เป็นตะปู ตะปู มันจะมีตะปูกับธูปตรงนี้ เวลาเสียงผีมาน่ากลัวมาก เปิดกล่องไปก่อน เวลาเปิดกล่องก็ให้หยิบของออกมานะครับผมถ้าไม่ใช้ก็คือเอามาวางตรงพื้นนะ กด E เพื่อเพื่อเพื่อหยิบครับ แล้วก็กด E เพื่อวางนะ ปูไปก่อน เห็นว่าจะมาทางนี้แน่เลยดูทรงละผมต้องไปหากรดอย่างอื่นเออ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 ผมเห็นอะไร ผมได้ยินเสียงผีแหละคนระแวงระแวง อ่า
พุทธยมพาธนาปกาสจะสเปตวะปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะ
ระหว่างสวดนะครับ มันจะเป็นภาษาไทยนะ แล้วก็มีเอ่อ skill check ให้กดด้วยนะ กดพลาดนี่ก็จะแจ้งให้ผีทราบเหมือนกัน
พุทธยมพาธนาปกาสจะสเปตวะปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะ
เราก็ต้องคอยมองหน้ามองหลังด้วย
สพยกาปลายันติสกสะวจราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอารวะกสะทุสาวุธังยามาทัสสนะยานาวุธังอิเมติสวะสพยกาปลายันตินโมพุทธยมพาธนาปกาส
จะมี น่าจะมีคนวิ่งหนี
สเปตวะปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะ
ผีอยู่ ระหว่างนี้เรายังสวดได้สบายอยู่นะครับ
ปลายันติสกสะวจราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอารวะกสะทุสาวุธังยามาทัสสนะยานาวุธังอิเมติสวะสพยกาปลายันตินโม
อ่าคุณจะเห็น ผีห้อยลงมาผีห้อยลงมานั่นคือมีคนไปกด
ปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะ
สายสิญจน์ลงมานะครับ เพื่อจะได้มาสวดอย่างนี้ได้นะตอนแรกผีไอ้ศพศพมันจะห้อยอยู่ข้างบน
ยามาทัสสนะยานาวุธังอิเมติสวะสพยกาปลายันตินโมพุทธยมพาธนาปกาสจะสเปตวะปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะ
ม้วนเดียวจบเลยเนี่ย
สวะสพยกาปลายันติสกสะวจราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอารวะกสะทุสาวุธังยามาทัสสนะยา
แล้วเวลาสวดเสร็จปุ๊บมันก็จะเหมือนกับกดวิญญาณผีนะครับเดี๋ยวคอยดูนะ
ปกาสจะสเปตวะปิศาจยวะ
ปัง แล้วก็ได้ยินเสียงผีร้องอย่างหลอน หลอนมากหลอนมาก เปิดของตรงนี้แล้วถือไม้ไว้ก่อนดีกว่ากันเหนียว ข้างบนสวดอยู่ เราก็ไปดูทางอื่นนะครับ ก็คือปล่อยเพื่อนสวดไปอ๋อเห็นตุ๊กตาตัวนี้ไหม ถ้าตุ๊กตาตัวนี้ความหมายก็คือเวลาเซอร์ตายเนี่ยมันจะมีดวงวิญญาณหลุดออกจากร่างนะครับ เราก็ต้องไปเก็บของเพื่อนนะไปเก็บวิญญาณของเพื่อน เพื่อมาทำการ ปลุก ปลุกให้ตื่น รู้สึกจะฟื้นได้ครั้งหนึ่งครับ เปิดเปิดของก่อน อุ๊ยเหมือนจะเห็นผีทางนู้นเห็นยังครับ นู่นนู่นนู่นไล่หัวฟูอยู่ นี่ตัวอะไรอ่ะพี่ปอบเหรอ อันนี้ลูกประคำลูกประคำก็ใช้ได้ เปิดไปก่อน นู้นสวดอยู่ สังเกตมุมซ้ายมุมซ้ายบนนะครับ อ่าไม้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  มุมซ้ายบนเนี่ยจะเห็นเห็นไหมที่เป็นรูปธูป สีเขียวแล้วก็รูปสีเหลือง มีคนตายด้วย รูปสีเหลืองคือเขากำลังสวดอยู่นะทุกคน มันไปไหนต่อเราไม่รู้อะ อ่ะผมหยิบวิญญาณเพื่อนไปแล้วนะ พอหยิบวิญญาณเพื่อนไปผมก็จะเห็นในตัวเนี้ยมันจะมีซองๆอยู่ แล้วก็ไปที่หุ่นแบบนี้แล้วกด E ไปชุบชีวิตเพื่อนนะครับ ส่วนฝั่งขวาจะเป็นเห็นตัวเลขเก้าสิบแปดไหมก็คือการคูลดาวน์ของเพื่อนนะครับถ้าเราไม่รีบไปกดเวลามันจะลดเรื่อยๆนะ และเมื่อลดเรื่อยๆปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ จนถึงศูนย์อ่ะคือเพื่อนตายนะ นี่เปิดอันนี้ก่อน ต้องกด skill check เฮ้ย ใครตายอีกก็ มีคนตาย มีคนตายแล้วทุกคน ตายอยู่ข้างบนเนี่ย เหมือนเรามีหน้าที่เอาเพื่อนมาปลุกนะเนี่ย ปลุกเพื่อนก่อน เพราะนั้นวิ่งเจ็บมาเลยไม่รู้ไปเจ็บจากไหนมา อ่าโอเคปลุกเรียบร้อย อุ้ยโอ้โหผี เวลาเสียงผีมาน่ากลัวไหมทุกคน โอ้โหโดนแล้วผม โดนแล้วผมโอ้โห วิ่งหนีแล้วต้องปิดประตูปิดประตูหนีมันด้วยนะ อันนี้มัน มันเหมือนมันวางกับดักไว้อะ ปิดประตูใส่ มันก็จะทำลายประตูแล้วก็ปิดประตูใส่อีก ผมเข้าตู้แอบก่อน เอาละครับสวดเสร็จไปสองคนแล้วมันก็ไปตามล่าคนอื่นต่อนะ ถ้าเราเข้าตู้นานๆมันจะมี skill check นะทุกคน เห็นไหม แล้วถ้าเรากด skill check พลาดเนี่ยก็คือเขาจะรู้นะว่าเราอยู่ไหนฉะนั้น เราต้องกด skill check อย่าพลาดเลย ห้ามพลาดเลยเด็ดขาด เอาละครับเนี่ยถ้าเราสวดเสร็จ สวดเสร็จครบสามอันเนี่ย ฝั่งซ้ายจะเปลี่ยนเป็นประตูทางออกเห็นไหม ซึ่งมันจะมีเวลา cooldown อยู่ นะครับ แล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยเราก็จะไปโจมตีผี เพื่อฆ่าเขา เพื่อนตายแล้ว โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย เอาลูกประคำได้แล้ว มัน มันเฝ้ามันเฝ้าผีจ๋า โอ๊ยโอ้โหมันกด เราต่อยมันโดนนะ โอ้ยเรียบร้อย โอ้ผีอะไรวะโหดจังไม่เคยเจอ ผีโหดมาก อ่านี่ประตูนิวรณ์เกิดแล้วประตูนิวรณ์ก็เหมือนกับประตู Dead by Daylight อะครับเวลาเรา เรา เราทำการปั่นไฟเสร็จใช่ไหม มันก็จะสามารถเปิดประตูได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็ประตูนิวรณ์ก็เกิดขึ้นมา อันนี้เพื่อนเอาวิญญาณของผมไปชุบหรือเปล่า อุ้ย มันเอาออกไปได้ด้วยเหรอเพื่อน เฮ้ย ผมเพิ่งเคยเจอ มันเอาวิญญาณออกไปได้ด้วย ความรู้ใหม่ผมเลยเนี่ย โอ้ย ผี ผีญี่ปุ่นครับ อันนี้มันขึ้นเป็น status สุดท้ายเนาะ แต่ใครรอดออกมาได้อะ ผมมั้ง คือไม่รู้ใครรอดออกมาได้ครับ คือเพื่อนถือดวงวิญญาณออกมาได้ด้วยอ่ะ ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย อยู่มาตั้งนาน เราก็กดให้กำลังใจไปทุกคนนะครับ ผมก็ทุกคน อยากเล่นเกมก็อยากได้กำลังใจกันเนาะ ก็เกมก็จะมีลักษณะประมาณนี้ครับ เป็นการเอ่อเหมือนปั่นไฟแต่เรามาเป็นสวดแทนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เอาชีวิตรอดจากผีผู้คุมที่มาล่าเรา นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะ ให้ไปโหลดที่เอ่อ Steam ได้เลยนะครับ เล่นฟรีโหลดฟรีนะครับผม แล้วก็ ใครอยากมาเล่นด้วยกันก็รบกวน add เพื่อนทางมุมขวานะครับ ผม BabarianGM นะ ก็คือ add เข้ามาเล่นด้วยกันได้ หรือถ้ายังไงก็ทักทายกันใน Steam ได้นะครับผม ก็เข้าไปดู Steam ผมได้ ผมก็จะเล่นเกม ไว้บ้างนะครับผม ก็หัดเล่นหัดเป็น Steam เหมือนกัน ฉะนั้นถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ทางผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย สำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ